เอาล่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์แบบอีโมจิใน Facebook กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนที่เป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดเข้ามาที่ Google เนาะแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามกันไปนะว่า เอช บี เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วเมื่อได้พิมพ์ค้นหาตามมาแล้วในเว็บไซต์เราก็จะเด้งเข้ามาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็หน้าต่างเป็นอย่างนี้เลยเนาะโดยในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันได้ด้วยเนาะใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็ให้เราได้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะเรากดสมัครกันไปได้เลย อ่ะและก็พอเราได้กดสมัครกันมาแล้วในหน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีเราได้กรอกชื่อกรอกมีกรอกรหัสผ่านอะไรกันไปเนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันและกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆไปเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อเขาใช้งานก็เลยมากดลงชื่อเขาใช้งานในตรงด้านนี้ไปได้เลยเนาะ อ่ะก็กดกันไปได้เลย อ่ะและก็พอเราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานไปแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะจะมีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านบนตรงนี้ให้กับเราสามารถที่จะมาทำการสรุปด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะที่ไม่มียอดเงินในตรงนั้นนี้เราอยากจะเติมเงินก็เราได้มากดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะเนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วในการเติมเงินของหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะและในต่างการเติมเงินก็จะมีให้กับเราได้สามารถที่จะเติมเงินกันได้แบบนี้แล้วก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้กับเราสามารถใช้กดชี้เข้าไปเพื่อมาเลือกช่องทางการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเพียงกดชี้เข้ามากันแล้วในช่องทางการเติมเงินเขาก็จะมีช่องทางขึ้นในมากับเราตั้งสี่ช่องทางเป็นแบบนี้เลยแต่มีทั้งช่องทางสแกน คิว อาร์ Code ทั้ง TrueMoney Wallet ทั้งคริปโตเคอเรนซีหรือ Mobile Money อะไรแบบนี้ในการเติมเงินเราก็เลือกกันไปได้ด้วยนะสำหรับการเติมเงินอ่ะใครได้รู้สนใจช่องทางไหนในการเติมเงินเราก็เลือกไปได้เลยหรือว่าใครได้เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็เราได้กดกลับมากันได้เจ้าต่างเดิมกันได้เลยเนาะเรากดกลับมากันได้เลย อ่ะแล้วพอเราได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเติมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกปุ่มบริการเธอของการทำการกันได้เลยเนาะเรากดเลือกกันไปก่อนเลยเนาะที่หมวดหมู่เราก็เลือกที่หมวดหมู่กันเลยเนาะอ่ะหมวดหมู่ก็จะเป็นการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิของ Facebook เพราะที่เราจะเลือกก็เลือกกันไปเลยเนาะอยู่ตรงนี้เลยเรากดกันไปอ่ะพอเลือกไปได้หมวดหมู่กันแบบนี้แล้วคราวนี้เราก็เลือกบริการกันต่อเลยนะว่าเราจะอีโมจิอะไรเนาะอ่ะเราก็มาดูกันก่อนเนาะอีโมจิหัวใจเลยนะกันเราก็กดกันไปอ่ะแล้วพอเลือกไปได้แล้วก็หมวดหมู่หรือบริการแบบนี้ก็เราได้กดกลับมาที่โพสต์ Facebook ของเราเพื่อทำการล็อกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์โพสต์ Facebook เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็ได้ใส่จำนวนทางการเพิ่มไปได้เลยเราก็แต่งไปอ่ะแล้วพอได้ใส่เทอรี่แล้วก็จำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยเนาะกดสั่งซื้อไปเลยอ่ะแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้นะมาสั่งซื้อเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้ด้วยนะว่าได้รับสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะถ้าที่ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อแต่ชิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยนะสำหรับขั้นตอนในการทำในการสั่งซื้อเนาะหรือว่าใครที่ได้สั่งซื้อไปแล้วอยากจะดูได้ว่าเป็นยังไงเราต้องทำสั่งซื้อก็ให้ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แล้วที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อประวัติการสั่งซื้อก็ได้มีการแจ้งบอกด้วยสถานะรายละเอียดอะไรแบบนี้กับเราสามารถที่จะดูกันได้แบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราทำการเป็นตัวคู่นี้จากทางเว็บไซต์เขาก็มีการแจ้งบอกเรามานะว่าเราดำเนินการอะไรแบบนี้เนาะท่านี้ง่ายๆแค่เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์สถานะว่าเป็นยังไงไม่ใช่น้องเราก็ดูกันอยู่แล้วก็พูดผิดเนาะหรือว่าใครที่ได้ดูออเดอร์กันอยู่แล้วในระหว่างนี้แล้วเกิดสนใจบริการและเป็นการเกิดเพิ่มเติมหรือว่าอยากทำการทำการเพิ่มเติมในระหว่างนี้ที่เรากำลังดูออเดอร์กันอยู่เนาะ หากว่าเผื่อใครที่กำลังอยากจะดูบริการค่าเวลารอด้วยก็สามารถที่จะกดเข้ามาตรงนี้กันได้แล้วที่เขาบริการทั้งหมด พอเราได้เข้ามากันแล้วที่บริการทั้งหมดหน้าต่างบริการทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเข้ามาทำการดูบทหมู่บริการกันได้เนาะหากว่าใครเกิดสนใจบริการไหนเป็นการเสริมเพิ่มเติมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้เลยเนาะหรือว่าใครที่อยากจะดูบทหมู่บริการในการค่าเวลารอเฉยๆเราก็สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้กันได้เหมือนกันเนาะเพราะหน้าต่างตรงนี้เขาจะเป็นการรวมหมวดหมู่บริการซึ่งเยอะแยะมากมายกับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะ อ่ะก็ตามแบบนี้กันได้เลยใครที่อยากจะดูบทหมู่บริการ หรือว่าใครที่จะเข้ามาดูบทหมู่บริการกันแล้วหรือว่ากำลังทำการอะไรกันอยู่ในเว็บไซต์ในระหว่างนี้แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือเข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงเนาะเราหากว่าเกิดมีปัญหาเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แล้วจะเข้ามาตั๋ว อ่ะพอเราได้กดเข้ามาอะไรในส่วนของตั๋วหน้าต่างของตั๋วก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการพิมพ์ค้นไม่ใช่พิมพ์ค้นหาดิว่าการพิมพ์ปัญหาให้กับเราสามารถที่ไปแจ้งมาหาแอดมินได้เนาะก็เพียงแค่เรากดเข้ามาที่คำว่าตั๋วแล้วให้เรามาพิมพ์หัวข้อเนาะที่ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้ไปถ้าเราเกิดปัญหาเนาะพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วต้องสองอย่างนี้แล้วกดส่งตั๋วไปเท่านี้ง่ายๆค่ะเป็นการแจ้งปัญหาไปแอดมินได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะแต่ก็สำหรับใครที่เกิดปัญหาหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็มาพิมพ์กันไปได้เลย หรือว่าใครที่ใช้งานไปแล้วในระหว่างนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงเลยใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีแล้วสำหรับใครที่ใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาเนาะแล้วเผื่อใครที่อยากใช้งานไปแล้วเออใครที่ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์เนาะสำหรับใครที่ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แล้วที่คำมาแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามาคันที่การแนะนำเพื่อนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ไปทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะอ่ะก็เพียงแค่เรากดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วในการแนะนำเพื่อนแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเนาะอ่ะพอเราส่งไปให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรากันได้เสร็จแล้วแล้วทีนี้ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรากดเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เพื่อเป็นการสมัครและทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็เพื่อไม่ให้เวลาเสียอะไรไปมากกว่านี้เนาะหรือว่าเราพูดอะไรผิดไปมากกว่านี้เนาะอ่ะเผื่อเราพูดผิดไปเยอะก็ลองกลับตัวยอดไลค์อีโมจิของเฟซบุ๊กเรากันกว่าเนาะ อ่ะก็เมื่อได้พูดไม่ทันได้ดูเลยเนาะก็นี่เลยเนาะหลังจากเธอทำการส่งเจอไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วตอนนี้ยอดไลค์อีโมจิของเฟซบุ๊กเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันไปเทียบเราแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็ไม่ทันได้รีหน้าจอเลยนะเมื่อกี้ว่าเราจะรีหน้าจอเนาะหันมาดูทียอดก็กำลังขึ้นมาแบบนี้แล้วเนาะหรือว่าขึ้นเสร็จหรือยังเนาะอ่ะก็นี่เลยอ่ะเอาเพิ่มขึ้นมาเลยเนาะก็เป็นง่ายๆแบบนี้เลยเนาะสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะใครที่สนใจจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามกันได้ง่ายๆด้วยเนาะกับขั้นตอนในการเพิ่มยอดไลค์ของเฟซบุ๊กอีโมจิเนาะใครที่สนใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาทำการนะให้กดเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วเข้ามาทำการเดี๋ยวเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะอ่ะแล้วก็เนี่ยแบบนี้นะแต่ขั้นตอนในการทำอ่ะเดี๋ยวใครจะได้เข้ามาทำการกันแล้วหรือเข้ามาทำตามในเว็บไซต์กันแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงเนาะเผื่อใครเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกด้วยแล้วเกิดมีปัญหาก็สามารถที่จะเข้ามาแจ้งปัญหาจากแอดมินเลยในเว็บไซต์ตามที่เราได้สอนออกไปได้เลยเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยเนาะสำหรับขั้นตอนในการทำอะไรต่างๆในเว็บไซต์ของวันนี้เนาะแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็สำหรับกับวิธีขั้นตอนในการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิเฟซบุ๊กเนาะอ่ะไม่มีอะไรกันมากแล้วในวันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้เด็กเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะแต่หากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปเดี๋ยวทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้หรือถ้าดูกันไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าผิดพลาดอะไรหรือว่าให้อภัยกันได้ก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะที่รับชมเนาะอ่ะก็ไม่มีอะไรกันมากแล้วก็ต้องขอบคุณกันด้วยเนาะจะก็ขอบคุณนะอ่ะพูดผิดอีกแล้วเนาะก็ขอบคุณด้วยเนาะ